มาเบิ่งสาวซำน้อยฝานกลอยครับพี่น้อง นะ พ่อสีขาวบ่นี่
บ่ทันพออยู่
ท่านพ่อมื้อนี้สังกตว่าบ่บ่เห็นพ่อหัวเด้ขุดมื้อนี้ อู้หนามาตึงตึงเฮ็ดเฮ็ดเมาเต่าอยู่
อืม
ไหวบ่ไหวบ่
ไว
ไหวโอ้ยหายตุ่มซะเนาะ
ไวคือเก่า
ครับ
เมื่อก็เศร้าแล้วเนาะ
ที่จะ สีเหลืองครับวันนี้ หมดก้อนเขาก็พอไอ้ สีขาวเงาหนึ่งพวกมันเป็นสีเหลืองหมดครับ นี่บางเทื่อเฮาเอาออกไปนี่เอาไปปลูกก็ได้เด้อครับนี่ ภาษาปลูกนะครับเอาไปว่างไว้ซื่อๆเอาไปเทซื่อๆมันก็อันนี้แหละครับนี่ นี่แหละ ซุ่มนี้นี่เอาไปว่างไว้สักก้อนให้เพิ่นประสานแผลกันจังค่อยเอาไปปลูกครับ เกิดด้วยกันครับ ตัวนี้ ตัวนี้เราจะเอาไปปลูกครับ